สวัสดีครับ ผมอภิชัยสกุลตันเจริญชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อโหนกนะครับ จากร้านป.ธนพัฒน์ 2013 นะครับ เหตุผลที่ผมทำล้อ VERTINI นะครับ ก็1นะครับล้อ VERTINI นะครับโด่งดังจากประเทศอเมริกานะครับ ซึ่ง ฐานการผลิตล้อแล้วก็ตลาดค่อนข้างจะใหญ่มาก แล้วล้อเป็นตระกูล concave ทั้งหมดนะครับ ผมก็ตัดสินใจแล้วก็ชอบแบรนด์มาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เคยทำมาเมื่อประมาณ3 ปีกว่าแล้วครับ ก็อยากจะทำอย่างจริงจัง ก็เลย ติดต่อทางบริษัทให้เข้ามาติดต่อเสนอขายนะครับ ส่วนล้อเนี่ยผมก็ชอบเพราะว่า 1 เป็นล้อ concave โดยตรงนะครับ การขึ้นสุดลงสุดทั้งหมดนะครับ ก็ ส่วนล้อนะครับ ถ้าเป็นขอบ 17 นะครับ เริ่มต้นพร้อมยางเนี่ย พร้อมยางก็ 38,000 นะครับ ถ้าเป็นขอบ 18 ก็เริ่มต้นพร้อมยาง 48,000 นะครับ 19 พร้อมยางเริ่มต้นอยู่ 68,000 ครับผม ส่วนถ้าเปลี่ยนยางที่ร้านผมนะครับ ก็ผมไม่มีค่าบริการอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางผม service ให้ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ถ้าอย่างรายการทั้งหมดเนี่ยผมทำ0%ให้ 6 เดือน ทางร้านเราก็แบกดอกเบี้ยให้หมดเลย ก็คือลูกค้าเอายอดเต็มทั้งหมดหาร 6 ได้เลย ธนาคารที่เข้าร่วมธนาคารก็คือกสิกร กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ กรุงศรี KTC 5 แบงค์ครับผม ครับร้านผมนะครับก็ตั้งอยู่ที่ถนนติวานนท์นะครับ ระหว่างซอย 42 กับ 44 นะครับ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฮอนด้าติวานนท์นะครับ ก็ทางมาร้านผมก็ถ้าลงทางด่วนมาก็จากไทยไลน์ก็เลี้ยวขวานะครับ ส่วนถ้ามาทางแจ้งวัฒนะก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ ส่วน เส้นทางการติดต่อร้านเนี่ยก็ดูทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ชื่อว่าป.ธนพัฒน์ 2013 นะครับ ส่วนว่าถ้าสนใจติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ 0991010109 นะครับ ครับผม